คือวันนี้นะคะ เราจะมาทำอาหาร ASMR กินยั่วภาณุคนเดียวเลย เยอะมากทุกคนวันนี้นะคะ เราสั่งกุ้งมา5 กิโลนะทุกคน โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคือช่องทิมมี่ไทม์ค่ะและตอนนี้นะคะ ทุกคนแต่งชุดนอนแบบนี้แน่นอนค่ะ ไม่ใช่เวลาเที่ยงคืนค่ะเดาผิดนะคะ ทุกคนตอนนี้มันเพิ่ง6 โมงเย็นนะคะ ทุกคนแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือทุกคนวันนี้นะคะภาณุไม่ออกจากห้องเลยทุกคนดูดิป่านนี้ยังนอนอยู่อะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นดูดิเดี๋ยว คือผมเรียกเขามานานมากแล้วเขาไม่ตื่นเว้ยวันนี้เรียกทั้งวันวันนี้นะคะ เราก็เลยให้น้องไปเตรียมของมาเพื่อที่จะแกล้งเขานะทุกคนแต่เราไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนนี่ค่ะทุกคนนี่ มากันยกแก๊งคือวันนี้นะคะ เราจะมาทำอาหาร ASMR กินยั่วภาณุคนเดียวเลยทุกคน และทุกคนต้องมาช่วยกันนะทุกคนวันนี้นะคะ เราเตรียมอาหารแบบไว้ยิ่งใหญ่อลังการมาก ดูซิว่าจะยอมไม่ตื่นได้หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนค่ะทุกคนไป นี่นะคะ ทุกคนของของเราวันนี้เตรียมพร้อม
เขารู้ว่าเราจะทำอะไร
แต่เดี๋ยวเราต้องไปเอาของข้างในออกมาก่อน
จัดที่ทาง
มานะคะ ใครรู้ว่าเขาไม่ตื่นพี่ใช่ไหม
ไม่รู้ เบาๆนะคะเบาๆค่ะ ทำไมคุณไม่บอกเขาดีๆเลยครับเพราะเราจะกินยั่วเขาไง ว้าว ว้าวเดี๋ยวเขาเดิน วันนี้นะคะทุกคนเราจะทำเมนู กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่กันแล้วลงกุ้งแช่อยู่ด้วยกันแล้วไม่กินแล้วทุกคน โอ้ทุกคนคือวันนี้ซื้อกุ้งมาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมา แกะกุ้งกันนะคะ ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บ คุณเสียงดังผมมี skill แกะกุ้ง มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ครบทุกอย่าง เดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กัน เดี๋ยวฝั่งนี้ทำน้ำปลาที่เอามาแช่กุ้ง ฝั่งนี้แกะกุ้งนะทุกคนมาช่วยกัน เพราะว่าเราสั่งมาเยอะมากทุกคนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนคืนนี้ทุกคน เอา เฮ้ยคน คุณต้องพับคุณต้องพับแบบตื่นเดียวเลย พอแล้ว กวนน้ำหรือเปล่า แต่โต คุณกวนน้ำไป คนตาย น้ำชัก เยอะมาก เบาๆ แกะกุ้งนะทุกคนโอ้แกะมืออีกเราจะมาแข่งแกะกุ้งกันนะครับด้วยความรวดเร็ว มาดูว่า1 นาทีเราจะแกะกันได้กี่ตัว3 2 1จับเวลา หมดเวลาได้กี่ตัว กี่ตัว ผมชนะ ผม7 ตัว 3 ตัว อะไร
เหม็นเคย
เบาๆตื่นแล้วมั้ง เคยไม่อาบน้ำ
เข้มขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลยอะ
ค่อยๆเติมไปนะคะ
ว้ายเฟิร์นทำเสียงดังค่ะเฟิร์นทำเสียงดัง เฟิร์นเสียงดัง ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่านะคะทำหัว ว้ายว้ายว้ายเลือดใหญ่แล้วค่ะ
แม่ครัวภาษาอะไร แม่ครัวปลอมนะคะ แม่ครัวปลอมคือใส่ถุงมืออะแต่มือข้างในเปียก เคย ต้องวานอีกอะไม่ต้องวานให้มันกลมกล่อมเข้ากัน
โอเคโอเค
ก็นั่นแหละ
ได้เลย
ลำบากเหมือนกันนะต้องทำเสียงเบาๆใช่คนเข้าใจผมยัง
เข้าใจแล้ว
ผมทำทุก EP มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราไปล้างกุ้งมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาแช่โซดาให้มันเด้งๆกรอบๆเพื่อความอร่อยของเรานะคะมา เยอะมากทุกคนวันนี้นะคะเราสั่งกุ้งมา5 กิโลทุกคนเยอะมาก นี่ทุกคน โรยปลาย มาค่ะทุกคน เริ่มพิธีกรรมโซดา โอเคพร้อมนะ1 2 3ซูซ่า เดี๋ยวเราจะแช่ให้น้องเด็กๆนะทุกคน ตอนนี้น้องกำลังซูซ่าเดี๋ยวรอให้น้องฟองหมดก่อนนะสัก5 นาที
โอเค
ให้มันเข้าเนื้อก่อน
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะน้องกุ้งเราก็น่าจะได้แล้วนะทุกคนเราก็เลยต้องคว้ามันขึ้นมาโอ้ยเด็กๆเลยทุกคน กุ้งสิหมดเลย โอ้ย พี่เอกไม่ตื่นเลยอะ จริงตายแล้วมั้ง ไม่น่าจะหลับพี่ว่าตาย โอ้ย หมดแล้ว
ไปพี่โกระวังมันกระจาย
ไม่เป็นไรได้แล้ว
ใส่มา
คุณคะใส่น้ำแข็งตอนนี้เลยค่ะ
เบาๆสิคุณโอ้โหแบบนี้เลยเหรอ โอเคโอเค พอแล้ว ไม่ทันได้ไงวะ ทีเดียว ทุกคนคือแบบ แช่จนแบบ กุ้งมันน่าจะเด้งแดงลูกบาศก์ได้แล้วอะตอนเนี้ย มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงกุ้งเข้าสู่ถาดแต่เราจะใช้ทริคร้านอาหารนะคะก็คือดันให้มันสูงๆมันจะได้ หมดเลยครับสักพักนึงอะเราจะหากุ้งไม่เจอเราจะเจอแต่กระหล่ำนี่แหละ
น้ำน้องก็เข้าปากหมดแล้วนี่
ใช่แต่ก่อนเข้าปากมันต้องผ่านกุ้ง
แน่ใจแล้วใช่ไหมครับ
เอาแต่คุณจะดองเบาๆ
แล้วแต่คุณเลย
เอากระหล่ำออก เอาไปผัดไข่เอาไปผัดไข่อร่อยอร่อย มันไม่เสร็จสักทีดิว โอเค มา สักที โรยกุ้งให้มันทั่วๆนะทุกคนมา ไม่จัดอะไรแล้ว ทุกคนอะไรกูสิ ไอ้สวย แซ่บๆเลยแซ่บๆ กุ้งดองน้ำปลาแบบใดอันนี้กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ไปต่อกันเลยค่ะ อุ้ยเหมือนที่ร้านเลยเหมือนที่ร้านเลย ขั้นสุดท้ายราด ว้าย ว้ายช้ำๆเลยช้ำๆเลยช้ำๆเลย ว้าย อันนี้ได้กินวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ว้ายให้โอกาสมาลองรสชาติใครเอาผักมา ใครใส่ผักมาวะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนกุ้งแช่น้ำปลาสัญชาติไทยผสมเกาหลีผสมอินโดนีเซียผสมแคนาดานะคะรวมอยู่ตรงนี้เป็นสูตรตามใจเชฟ100 คนในห้องส่งนะคะเป็นสูตรที่พวกเราพอใจที่จะกินใครอยากลองลองใครไม่อยากลองอยากทำอย่าไปกินมันเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวน้ำจิ้มของเราก่อนนะคะทุกคนแบบปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้นะคะเราพร้อมจะทานแล้วทุกคนเริ่มเลยดีกว่ามามือเลยทุกคนแซ่บๆว้าว และ อร่อยไหมคะอร่อยมาก ตาพี่เจ้าทีมนี่ กรอบมาก อร่อยมาก กรอบมาก เด้งๆเลยเด้งๆเลย เอาไว้เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ แรงมาก เอาตอนแรกผมไม่อยากกินพี่กู มาทุกคน กุ้งแช่รวมสาบานพร้อมไหม1 2 3กิน โอ้ย คุณลองกิน3ตัวพร้อมกันที่2 3ตัวพร้อมกัน คนแบบนี้ปะ ออกไหมคะ อร่อย อร่อยมาก ไปมา เบาๆ
คนอยู่
ไม่อร่อยอ่ะ
จริง
ไปหุงข้าวกัน งกจังอะงกมากอะ แล้วช้อนตักกุ้งช้อนตักน้ำจิ้มมา อืม ขอด้วยค่ะแม่ค่ะแม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเอาข้าวกุ้งก่อน เดี๋ยวผมจะไปกินยั่วเขา
ไปเลย
ป่านนี้ยังไม่ตื่นนะทุกคน นี่เป็น โดนใจเกิน
อะไรหรอ มันแข็ง เอาเปิดดิ
โอ้ กินยั่วใครวะน่ะ เออ นี่ โอ้ แรงมากแล้วคือเมื่อกี้พี่กินยั่วแล้วแบบหัวไปชนไว้แล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแข็งจังวะ แรงมาก
เอาแล้วเขาไปไหนอ่ะ
ลองโทรหาดิกี่โมงแล้วเนี่ย เก่งต้องตกใจแล้วตอนนี้ลูกต้องตกใจแล้วอะไรวะ
เบาตั้งนาน
ไม่น่าไม่ตื่นเลย
หนูก็อั้นขำมาตั้งนาน พี่ทีมเรามากินต่อดีกว่า
อ๋อ ไม่โทรหาไม่ตามแล้วเหรอ
คุณโทรหาแฟนคุณไหมล่ะ
ผมลำบากนะเนี่ย นั่งเงียบๆตั้งนานเนี่ย ผมจะกินให้สาแก่ใจเลย
คุณนับถือพี่ทิมนะ นั่งทำ ASMR ไปได้ไง เงียบตั้งนาน
นั่นสิโทรหา
จริงเลยอ่ะ
ไม่อยู่จริงเลยโทรศัพท์ไม่ดังเลยแถวนี้เซ็งอะไม่รับสาย
งานเข้าแล้ว
ไม่แล้วเขาจะไปตีเทนนิสตั้งแต่เช้าเหรอเขาไม่อยู่แต่เช้าดิทั้งนั้นอะมีใครเห็นเขาบ้างป่ะวันเนี้ยไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวพี่กินเองพี่อยากกินอยู่แล้ว
อันนี้เขาต้องมาง้อหรือเปล่าเขาไปไหนไม่บอก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอ ไม่ได้เป็นห่วงเขาหรอ
ไม่
ใครอะเปล่า
ใช่
เขาแอบไปหาใครอะเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอยากรู้โทรไปถามดิอร่อยก็อร่อยโมโหก็โมโหโมโหดิเงียบตั้งนาน รู้งี้ก็ตะโกนตั้งแต่แรกแล้วกินกินที่มด5 โล เก่งอย่ามาโหยังกินไม่หยุดเลยเราอะอย่ามาโห เราอะเรารู้ป่ะเนี่ยทำไมไม่ตกใจเลยรู้หรือเปล่า รู้ ออกไปเลยไม่ต้องกินแล้วไปเลย คุณหลอกก็ไม่บอกผมแต่แรกอะ
รู้เหรอว่าพี่ไม่อยู่
มีบอกผมว่าเดี๋ยวเขาไปข้างนอกครับ
โอ๊ย
บอกคนที่ฉลาดที่สุด
ไม่ต้องกินเลยเก่งไม่ต้องกินเลยออกไปเดี๋ยวนี้ เออตะโกนออกมาเลยวันหลังอ่ะ
เขาอยากไปคนเดียวครับเขาบอกว่า
ไม่กูถามว่านั่งจูจูอยู่ทำไม ไม่ได้ถามว่าเขาอยากไปกี่คนเฮ้ย ว่าเขาไม่อยู่กูไม่ได้เสียงดังไปเลย
พี่ไม่ได้ถามผมผมก็
ถามเมื่อกี้ยังถามเลยว่าใครรู้บ้างว่าเอกไปไหนวันนี้
ไม่มันไม่ได้กินงูสวบสวบสวบเลย
ไปไปไปเก่งไปซะไปซะไป ไปเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ ไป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 
ลากทีตั้งนานได้ตัวเดียว
พี่จะเครียดกับใครก่อนดีระหว่าง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะจัดการใครก่อนดีตอนนี้ จัดการใครก่อนดี มาเอ๊ะได้มา อย่าลืมนะทุกคนปุ่มติดตามอ่ะอยู่ข้างล่าง กดด้วย โมโหไงโมโห โทษทีค่ะ อย่าลืมติดตามทิมมี่ไทม์นะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามากินยั่วภาณุใหม่รอโอกาสให้มันหลับจริงก่อน
หนูว่ารอบหน้าเปิดหน้าเขาดูก่อนไหมว่าอยู่ไหม
พี่ว่าใช่ ทำไมไม่คิดตั้งแต่รอบนี้พี่ว่าใช่เลย
พี่เอกมีขนตาด้วยพี่ ทาลิปด้วยก่อนนอน
แขนหายข้างหนึ่งล่าสุด สะพรึงไม่ไหว
ไม่ใส่เสื้อด้วยนะถอดเสื้อนอนเลย
แต่ใส่หมวก งงมาก